ลุงโอเดี๋ยวต้องเล่าหน่อยที่ว่าทำไมถึงได้เอากล่องรุ่นนี้เข้ามา
จริงๆกล่องรุ่นนี้ เดิมทีเนี่ยลุงโอไปเที่ยวงานที่โอซาก้านะครับ
ครับ
กับบริษัท A-Can นะครับแล้วก็ไป
ครับ
A-Can เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Versus อยู่แล้วนะครับบริษัทเหมยโฮเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วเราไปเห็นกล่องรุ่นนี้แล้วเพิ่งเปิดตัวในงานวันนั้นด้วย
อืม ครับ
ก็เลยว่ามันเหมาะกับนักตกปลาชาวไทยอย่างยิ่งเลยนะครับนอกเหนือจากรุ่นอื่นแล้วรุ่นนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่งเราก็เอาเข้ามาจำหน่ายช่วงนั้นนะฮะแล้วจังหวะที่จำหน่ายเนี่ยมันเข้ามาไม่เยอะ
อืม อืม อืม
โอ้แล้วร้านค้ากับนักตกปลาเนี่ย ชอบมากๆแล้วก็หาซื้อแทบไม่ได้เลยเนี่ยแล้วเป็นยินดีเลยที่น้าหลังมาวันนี้พอดีของมาส่งพอดีก็เลยเรียกน้าหลังมาเลยมาช่วยอธิบายว่ากล่องรุ่นนี้มันดียังไงบางทีนักตกปลาอาจจะยังใช้ไม่ถูกวิธีหรือว่ายังใช้ไม่ครบนะฮะ
อืมครับ ครับแต่ละรุ่น เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องความเหมาะสมในการใช้งานแต่ละรุ่นแล้วกันแต่ละขนาดนะครับ
อืม
มาดูกันก่อนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากล่องรุ่นนี้มันมีความพิเศษก็คือเป็น handle stopper ตัวนี้นะครับเป็นหูล็อกตัวนี้เห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยเรากางออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกตัวเนี้ยจะมีตัวล็อกอย่างนี้
อ๋อ
ทุกไซส์เลย
ทุกไซส์เลยใช่ไหมครับอืม
นะครับนี่นะฮะเราจับหูตั้งขึ้นแล้วกางออกมาเนี่ยนะฮะแล้วลุงโอดู
อ๋อ ไม่แกว่งด้วย
ไม่แกว่งเห็นไหมครับมันจะไม่แกว่ง
ไม่แกว่งนี่มันดียังไงนะวันหลังวะ
คือเวลาถือเนี่ยหูมันไม่เอียงเข้าตัวเวลาบางทีเราถือแบบของหนักๆหิ้วของหนักๆเนี่ยไอ้หูนี่จะตรงเสมอ
อืม
มัน
อ๋อ
ก็ทำให้เขาเรียกว่าความมั่นคงของหูเนี่ยที่จะหลุดเนี่ยเป็นไปได้ยาก
อ๋อคือถ้ามันบางรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะตรงนี้จะหลุด
บางทีมันเอียงแล้วเบี้ยวเนี่ยบางทีมันหลุดออกมา
อ๋อแล้วของก็หล่นเลยกระจุยเลย
ได้ ของหลุดก็จุยได้นะครับแต่ถึงไม่มีตัวนี้ก็จริงแต่ฝารุ่นเนี้ยบอกให้เลยว่าล็อกแบบโอ้โหแน่นมากนะครับมันเป็นฝาแบบงับอย่างเงี้ยผมชอบมากนะครับ
อ๋อ อืม อืม
อันนี้คือทุกรุ่นมีอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นกันอันนี้ไซส์นี้ นี่7055นะครับลืมบอกไปนะครับผมบอกขนาดให้ฟังกันก่อนเลย
น้อง
ขนาดเป็นมิลลิเมตรนะครับ313คูณด้วย233คูณด้วย
อืม
231มิล นะครับขนาดของเขา
นี่ นี่น้องเล็กสุดใช่ไหมตัวนี้อืม
น้องเล็กสุดอ่ะมาดูกันก่อนว่าข้างในเป็นอะไรเราเรียกว่า unbox กันเลยนะหลวงนะ
อ่าครับผม
นี่นะครับผมดูข้างในเห็นไหมครับ
อ๋อ
เห็นข้างในไหมครับข้างในเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันจะมีตัวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแบ่งช่องนะครับสำหรับเวลาการใช้งานเราเด็ดออกมาเลยเด็ดเป็นชิ้นเลยเสียบ
อืม
นะครับเนี่ยมีช่องหลักๆของมันเป็นช่องใหญ่2ช่องให้เลือกเลยแล้วที่เห็นตรงนี้คืออะไร รู้ไหมครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์สำหรับติดฐาน ตัวนี้นะครับกันลื่นนะฮะ
อืม อืม
เวลาเราไปใช้งานบนเรือไงลุงโอดูชั้นบนกันไปแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะข้ามชั้นบนไปเปิดฝาตัวนี้มาแล้วเห็นซี่ตัวนี้ไหมฮะซี่ตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืมอืม
box seat ก็คือเป็นกล่องที่
อืม อืม
รับน้ำหนักนั่งได้เยอะ
อืมอืม
ผมว่านะอย่างผมเนี่ยน้ำหนักประมาณสัก80โลเนี่ยนั่งสบายเลยสำหรับกล่องรุ่นนี้
อืม ลุงหัวเรียกอะไรรู้ป่ะอย่างนั้นน่ะ
ผมก็รับ ฮะ
ลุงหัวเรียกกระดูกงู
กระดูกงู
คาดเลยแข็งแรง
นะครับรุ่นเนี่ยบอกคือรุ่นเนี้ยไอ้ซีรีส์เนี้ยนั่งได้หมดนะครับแล้วมาดูด้านในกันบ้างโอ้โหอันนี้ถุงพลาสติก
อืม
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องแบ่งกลางให้1อันนะฮะแบ่งครึ่งตรงนี้เห็นไหมครับลึกพอสมควรเลย
อืม อืม
การใช้งานของกล่องรุ่นเนี้ยถ้าให้ผมเปรียบเทียบเรื่องความเหมาะสมเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะใช้กล่องรุ่นนี้เป็นตัวแบ่งจากกล่องใหญ่ออกมา แบ่งสัมภาระออกมาเวลาเราไปลงเรือหรือว่าพื้นที่ที่จำกัดนะลุงโอเรือเล็กๆอ่ะ
อืม อืมอืม ครับผม
ลุงโอเคยไปตกหมึกที่ระยองใช่ไหม
ใช่ใช่โหแคบมากเรือเล็กเรือเล็ก
เรือเล็กไหม ผมจะบอกกล่องรุ่นนี้ผมใช้เป็นที่ผมมีเนี่ยไอ้เบอร์เนี่ยไซส์เนี่ยผมจะใช้เป็นกล่องสำหรับออกตกหมึกนะครับใส่พวกโยกุ้งใส่อะไรพวกเนี้ยแบ่งเอามาใส่ซองหรือใส่กล่องเนี่ยแล้วสามารถเสียบได้ข้างนี้ใส่รอกตัวเล็กได้2ตัวเห็นไหมฮะ
อ๋อ อื
ใส่สัมภาระใส่อะไรได้หมดถ้าบางคนเนี่ย
ม
บอกว่าเฮ้ยมันใส่พวกครีมหนีบพวกอะไรยาวๆได้ไหมเอาตัวนี้ออกไป
ก็ใส่ได้ยาวเลยอื
ใส่ไปเลย ใส่ได้เลยเห็นไหมฮะ
ม
น่าใช้งานไหมแล้วข้างบนเนี่ยผมไว้ใส่อะไรรู้ป่ะผมแบ่งเป็นช่องแล้วผมจะไว้ใส่พวกอ c เซสซอรี่ไอ้พวกตัวตัด
ลูกหมุนอะไรเงี้ยอ๋อ
พวกลูกหมุนพวกตัวตัดไอ้พวกอะไรพวกคลิปต่างๆนะครับสายหน้าอะไรเนี่ยเราวางบนนี้ได้เลย
อืม มันใช้งานได้สะดวกนะ
ใช่ครับแล้วคนที่ตีเหยื่อปลอมนะครับรุ่นนี้คนที่ชอบใช้ปลายางใช้เหยื่อปลั๊กตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยผมบอกเลยใบนี้เหมาะมากนะครับแล้วก็ข้างๆ
อืม
ใส่กระบอกปักคันได้
อ๋อ
เป็นยังไงมั่งนะครับลองนึกดูแล้วกันเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดจะซื้อไซส์เนี่ยเอาไปใช้งานอะไร
อืม
นะฮะ
คือนี่หน้าหลังใช้จริง
ใช้จริงครับผมจะบอกว่าผมมีทุกเบอร์เลยแล้วผมใช้ทำอะไรบ้างแล้วกันจริงๆตัวนี้ผมชอบเอาไปออกทริปตกหมึก
ใช้จริงเองเลยนะครับ อ๋อคืออุปกรณ์ที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก
นะครับ ค่อนข้างเล็กแล้วไม่เยอะมาก
อ่า
นะครับแล้วก็สามารถที่จะแบ่งของจาก
ไม่เกะกะด้วยบนเรือ ยานแม่
ท้ายรถเราไปได้ลุงโอตัวเนี้ยนะครับย้ำอีกทีตัวนี้ราคา
อ่า อืม
1,300 บาทนะครับ
โอ้โหด้านหลังจำแม่นนะเนี่ย
<laughs> แล้วสำหรับคนที่อยากดูรีวิวรุ่นนี้เต็มๆ
<laughs> อ๋อ
จากประเทศญี่ปุ่น
อ๋อคือ
เขาจะมี QR code ตรงฝานี่เห็นไหมครับสแกน QR code เข้าไปเนี่ยมันจะพาเข้าไปที่ YouTube ที่เขารีวิวไว้
อืม อ๋อคือจะรู้เลยว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างอ๋อ
เป็นยังไงไปดูญี่ปุ่นเขารีวิวกัน
อ่าเนี่ย <laughs> อ่าใช่ใช่เราใช้เอง
แต่วันนี้เรารีวิวสไตล์คนไทย นะครับ ฮะ นี่นะฮะไอ้เจ้ารุ่นนี้เนี่ยที่มาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสี two-tone ทั้งหมดใช่ไหมลุงโอ
ใช่ก็คือสีตอนเนี้ยก็ที่หนูไปญี่ปุ่นเขาปีเนี้ย มันเหมือนว่าทุกค่ายเลยเทรนด์มันมาเลยสีแบบสีเขียวขี้ม้าหรือว่าบางคนก็เรียกสีทหาร
สีทหารอ๋อเป็น
เออเราก็เป็นเทรนด์เขาเทรนด์ในญี่ปุ่นข้อดีอยู่อย่างที่เราเห็นแบบเวลามีเทรนด์อะไรมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดเลยสีเทรนด์ปีเนี้ยเป็นสีเขียว